ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะครับผมนนทัศน์ใจจิตผู้ดำเนินรายการและดรจริยาสอนมยุราวิทยากรประจำรายการของเราก็อยู่ตรงนี้กับเราเช่นเคยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
คุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญานะครับเป็นรายการในโครงการพระธรรมสุภาษิตนะครับในรายการเราจะพูดคุยกันถึงข้อคิดข้อเตือนใจคำสอนดีๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะหยิบยกมาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดีและมีชีวิตที่เป็นพระพรนะครับที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมได้ดีนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ดรจริยาสอนมยุราจะพูดคุยกับเราในหัวข้อความไว้วางใจครับอาจารย์ครับการไว้วางใจกันนั้นสำคัญและมีประโยชน์อย่างไรกับการดำเนินชีวิตของเราครับอาจารย์
ค่ะ คุณนนทัศน์คะ คนเราทุกคนนะคะต้องการมีคนที่ไว้วางใจได้อย่างน้อยก็หนึ่งคนสองคนหรือว่ามากกว่านั้นนะคะเพื่อเป็นเพื่อนคู่คิดที่ปรึกษา
ครับ
เพื่อนที่สามารถเดินเคียงข้างเราไปตลอดทั้งยามสุขและก็ยามทุกข์ค่ะ คอยช่วยเหลือเราเมื่อเรามีปัญหา
อืม
อีกทั้งยังเป็นผู้ที่จะช่วยให้การทำงาน หรือว่าการดำเนินชีวิตของเราประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
ครับ
และขณะเดียวกันนะคะ คนเราก็ต้องการให้คนไว้ใจเราค่ะ
อืม
หรือเชื่อใจในตัวเราค่ะ หลายคนพยายามที่จะสร้างหรือทำตนให้เป็นที่ไว้ใจหรือไว้เนื้อเชื่อใจของคนรอบข้างนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน
อืม
บางคนต้องการผลประโยชน์จากคนรอบข้างที่ออกมาในรูปของความสำเร็จความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ต้องการที่จะมีตำแหน่งที่สูงขึ้น เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น หรือบางคนไม่ได้ต้องการผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้นะคะคุณนนทัศน์
ครับ
เพียงแต่ต้องการความรัก ความเป็นมิตร ความอบอุ่น การยกย่องจากคนรอบข้าง หรือเป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มเท่านั้นค่ะ
ครับคุณผู้ฟังวันนี้ดรจริยาจะนำเราไปรู้จักกับความไว้วางใจนะครับซึ่งเป็นที่มาของคำถามที่ว่าความไว้วางใจที่มนุษย์เราพยายามแสวงหานั้นคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรและนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างไรนะครับแต่ช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนนะครับผมมีบทเพลงที่มีความหมายมาฝากคุณผู้ฟังครับ
รู้ใช่ไหม ว่าใครจะคอยเฝ้าดู สิ่งที่เรียนรู้ ทุกคราวที่เกิดปัญหาใดๆให้อธิษฐานเชื่อพระองค์ด้วยหัวใจ สิ่งที่ผ่านไปคือบทเรียนสอนเรา วันที่ใจอ่อนล้า เมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรักและทรงมีแผนการเตรียมไว้ แล้วมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ รู้ใช่ไหม ว่าใครที่คอยเฝ้าห่วง ห่วงเราเสมอ ทุกคราวที่เกิดปัญหา ใดๆ แค่อธิษฐานเชื่อพระองค์ด้วยหัวใจ สิ่งที่ผ่านไปคือบทเรียนสอนเรา วันที่ใจอ่อนล้า เมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรัก และทรงมีแผนการเตรียมไว้ และมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ในเวลาที่มีน้ำตา พระองค์จะคอยเยียวยา และรักษาให้หายดี แค่จะอ่อนล้า ข้าจะอ่อนแรงสักเท่าไร ขอแค่หัวใจไม่หมดหวัง วันที่ใจอ่อนล้า เมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรัก และทรงมีแผนการเตรียมไว้ และ มันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ แล้วมันจะผ่านพ้นได้ และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณอีกครั้ง
ครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ให้เราไปทำความรู้จักกับความไว้วางใจจากดอกเตอร์จริยากันดีกว่านะครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะคุณนนทัศน์คุณผู้ฟังคะการได้รับความเชื่อถือไว้วางใจนะคะก็คือการมีคุณค่าในตัวเราค่ะซึ่งคุณค่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาข้ามวันข้ามคืนนะคะแต่เกิดจากการมีการกระทำที่มีคุณธรรมปรากฏแก่ผู้อื่นซึ่งต้องใช้ระยะเวลาค่ะ
อืม ครับ
คำว่าความไว้วางใจมาจากภาษาอังกฤษว่า trust นะคะ
อืม
ซึ่งหมายถึงความเชื่อใจความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจที่เรามีต่อบุคคลอื่นนะคะโดยคิดว่าเขาจะปฏิบัติต่อเราด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเขาสามารถพึ่งพาได้รวมถึงการที่เขาไม่เอารัดเอาเปรียบเราค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะเมื่อเราไว้วางใจใครสักคนแล้วนะคะเราก็จะไม่มีความระแวงหรือความแคลงใจหรือความระแวงสงสัยใดๆในคนนั้นใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าความระแวงความแคลงใจกันนั้นเป็นที่มาของความขัดแย้งและการทำร้ายกันค่ะส่วนความไว้วางใจนั้นเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างคนคนหนึ่งกับบุคคลอื่นๆค่ะไม่ว่าพวกเขาจะเป็นพ่อแม่ลูกคนรักเพื่อนหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้อง
อืม
ซึ่งผลของการที่เราไว้วางใจกันนั้นนะคะจะทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกันค่ะ
ครับคุณผู้ฟังได้ฟังดอกเตอร์จริยากันอย่างนี้แล้วเราคงต้องหยุดคิดสักนิดแล้วนะครับว่าในชีวิตของเราตอนนี้เรามีใครบ้างที่เราให้ความไว้วางใจแล้วเราก็คงต้องย้อนดูตัวเองด้วยนะครับว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้นทำให้ผู้อื่นกล้าที่จะไว้วางใจในเราได้หรือเปล่าอาจารย์ครับความไว้วางใจที่มนุษย์เราพยายามแสวงหากันนั้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานครับอาจารย์
ค่ะมีความสำคัญมากค่ะในการดำเนินชีวิตการทำงานนะคะนักวิชาการท่านหนึ่งได้กล่าวถึงความไว้วางใจว่าสามารถใช้เป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวผู้บริหารเองและเป็นรากฐานในการสร้างความสำเร็จทั้งปวงค่ะความไว้วางใจไม่สามารถสร้างได้ภายในวันเดียวไม่มีเส้นทางลัดสร้างยากค่ะและต้องสร้างอย่างต่อเนื่องยาวนานและตลอดเวลาและถ้าผู้บริหารเป็นผู้ทำลายความไว้วางใจเสียเองก็เรียกคืนได้ยากค่ะหรืออาจจะสร้างคืนไม่ได้อีกคุณนนทัศน์คะและยังมีผู้เขียนอีกท่านหนึ่งนะคะได้เขียนไว้ว่า
อืม ครับ อืม
ความไว้วางใจเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานเป็นทีม สมาชิกทุกคนในทีมควรไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ค่ะ ให้ซื่อสัตย์ต่อกัน สื่อสารกันอย่างเปิดเผย ไม่มีลับลมคมใน และบางท่านนะคะก็กล่าวว่า ความไว้วางใจหากว่าหายไปแล้วก็ยากที่จะนำกลับคืนมาค่ะคุณนนทัศน์
อาจารย์ครับแล้วเราจะสร้างความไว้วางใจได้ยังไงครับอาจารย์
ค่ะ การสร้างความไว้วางใจหรือไว้เนื้อเชื่อใจกันนั้นนะคะคุณนนทัศน์ต้องอาศัยระยะเวลาค่ะ
อืม
อาจารย์ขอพูดในเรื่องของความไว้วางใจในการทำงานในองค์กรนะคะ
ครับ
ความเชื่อมั่นในตัวบุคคลหรือองค์กรนั้นไม่ได้เกิดขึ้นและมีอยู่อย่างเลื่อนลอยนะคะคุณนนทัศน์แต่ต้องมีสิ่งรองรับนั่นก็คือผลงานการกระทำและพฤติกรรมของบุคคลและองค์กรที่เราทำงานอยู่ค่ะหากเราต้องการให้คนเชื่อมั่นเชื่อถือเรา
อืม
เราก็ควรเริ่มที่การกระทำค่ะที่น่าเชื่อถือ ถ้าการกระทำน่าเชื่อถือก็จะเกิดการเชื่อถือขึ้น ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้ใครมาเชื่อถือเรานะคะ
ครับ
คราวนี้ให้เราลองมาดูในมุมมองของพนักงานที่มีต่อองค์กรกันค่ะคุณนนทัศน์ การรับรู้เกี่ยวกับภาพลักษณ์และประวัติขององค์กรนะคะ หรือของผู้นำหรือผู้บังคับบัญชา ก็มีผลกระทบต่อความตั้งใจ ความจงรักภักดีและความไว้วางใจที่พนักงานมีต่อองค์กรด้วยอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความไว้วางใจนับเป็นส่วนสำคัญ และเราควรปลูกฝังในใจของผู้บริหาร และพนักงานทุกๆคนในทุกระดับค่ะ
ครับ
เพราะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นกับลูกค้า ซึ่งต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีโดยพื้นฐานซึ่งมาจากความไว้วางใจค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ เป็นประโยชน์ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตจริงๆได้เลยครับ คุณผู้ฟังครับให้เราเป็นคนที่ผู้อื่นไว้วางใจได้โดยที่เขาไว้วางใจว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อเขาไม่ทำร้ายหรือว่าเอาเปรียบเขานะครับ เพราะว่าความไว้วางใจเป็นปัจจัยพื้นฐานที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันนะครับ ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน และทำให้เกิดความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กันนะครับให้ความร่วมมือในการทำสิ่งต่างๆด้วยใจจริงและเกิดความภักดีต่อกันนะครับ คุณผู้ฟังครับช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังดอกเตอร์จริยากันต่อนะครับ ว่าการที่เราจะเป็นคนที่คนอื่นให้ความไว้วางใจเรานั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วความไว้วางใจนั้นน่ะสร้างกันได้ไหมนะครับ แต่ช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนนะครับ
เดิน เดินตามน้ำพระทัย ต่อให้ทางที่ไป มีทะเลขวางเราอยู่ ไป รวมในกองทัพใหญ่ กอดคอเดินหน้าไป ปลุกคนไทยให้มี ความหวัง เมื่อเราไว้วางใจ ยากเพียงใดทำได้ทั้งนั้น ให้พระองค์ทรงนำ แม้ทะเลก็แยกไป ประกาศเพื่อคนไทยให้พระนามดังไป ทั่วฟ้า เดินด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ตามพระองค์ทุกที่ไป เราชนะโลกได้ด้วยความเชื่อในพระองค์ อยู่ เพื่อรับใช้พระองค์ อยู่เพื่อรักทุกคน เป็นพระพรที่หายใจ ไป ไม่หวาดกลัวเรื่องใด เมื่อทรงนำหน้าไป เดินติดตามไม่มอง กลับหลัง เมื่อเราไว้วางใจ ยากเพียงใดทำได้ทั้งนั้น ให้พระองค์ทรงนำ แม้ทะเลก็แยกไป ประกาศเพื่อคนไทยให้พระนามดังไปทั่วฟ้า เดินด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ตามพระองค์ทุกที่ไป เราชนะโลกได้ด้วยความเชื่อในพระองค์
ครับคุณผู้ฟังครับให้เรากลับมาฟังคำตอบจากดรจริยากันนะครับว่าการที่เราเป็นคนที่คนอื่นให้ความไว้วางใจเรานั้นเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะคุณนนทัศน์ ความไว้วางใจหรือ trust นั้นนะคะจะเกิดขึ้นได้ก็โดยอาศัยองค์ประกอบหลักที่สำคัญสองอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือความรู้ความสามารถ
อืม
ซึ่งหมายความว่าบุคคลที่จะได้รับความไว้วางใจนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องงานค่อนข้างสูงค่ะ มีความรู้ในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่ง หรือหลายๆสาขาเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนอีกองค์ประกอบหนึ่งนะคะ ก็ต้องเป็นคนดีค่ะหมายความว่าบุคคลนั้นจะต้องเป็นคนดีที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบ
อืม
ความยุติธรรม ความมีวุฒิภาวะ ความซื่อสัตย์ และก็องค์ประกอบอื่นๆอีกค่ะ
แล้วความไว้วางใจนั้นสร้างกันได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ความไว้วางใจเป็นสิ่งที่สร้างกันได้ค่ะคุณนนทัศน์ แต่ไม่สามารถสร้างได้ภายในวันเดียวนะคะ
อืม ครับ
ต้องใช้เวลาและความต่อเนื่องในการสร้างอยู่ตลอดเวลาค่ะ และต้องอาศัยความซื่อสัตย์และความจริงใจในการสร้างเป็นหลักค่ะ และที่สำคัญนะคะ ความไว้วางใจนั้นสามารถถูกทำลายลงได้ค่ะ ถ้าขาดความซื่อสัตย์ที่มีต่อกัน
อืม
และเมื่อความไว้วางใจถูกทำลายลงแล้วนะคะ คุณนนทัศน์ ยากค่ะที่จะเรียกกลับคืนมาได้หรือถ้าจะสร้างคืนมาได้ ก็ต้องใช้เวลาและความพยายาม
ครับ
และพลังที่มากกว่าตอนเริ่มแรกที่สร้างอย่างมากมายนะคะ
อืม
จากประสบการณ์ของการทำงานของอาจารย์นะคะที่ผ่านมา ก็ได้เห็นผู้คนมากมายที่เราสามารถไว้วางใจได้ค่ะ แต่ในทางกลับกันกับคนบางคน เราก็ต้องระมัดระวัง ต้องใช้สติปัญญามากหน่อยในการติดต่อคบหาสมาคมด้วยเมื่อจำเป็นนะคะ
ครับ
คุณนนทัศน์คะ เรามาช่วยกันคิดดีกว่าค่ะว่าความไว้วางใจมีความสำคัญและมีประโยชน์กับเราอย่างไร ขอเริ่มที่คุณนนทัศน์ก่อนเลยค่ะ
ครับผมว่าคนเรามีความไว้วางใจกันก็ทำให้เกิดความสุขในการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำงานนะครับที่ไม่ต้องหวาดระแวงกับคนรอบข้างว่าจะทำร้ายหรือว่าเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดของเรานะครับรวมถึงงานแล้วก็หน่วยงานหรือว่าสังคมหรือว่าประเทศเลยครับใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะคุณนนทัศน์ เมื่อเราไม่ต้องระแวงระวังกันแล้ว มีแต่ความไว้วางใจ ดังนั้นความไว้วางใจจึงนับเป็นหัวใจหรือว่ารากฐานที่ทำให้เกิดความรัก ความอบอุ่นในครอบครัวในสังคม ก็จะทำให้สังคมนั้นน่าอยู่มากขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง
อาจารย์ครับเมื่อเป็นแบบนี้ความไว้วางใจจึงเป็นหัวใจในการทำงานในทุกระดับมีการร่วมมือกันเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำงานผมว่าเราจะอยู่ในสถานภาพไหนบทบาทอะไรก็ตามนะครับเราจำเป็นที่จะต้องสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองทำให้ตนเองเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับและเราต้องรู้จักที่จะไว้วางใจคนอื่นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ถูกต้องค่ะ คุณนนทัศน์คะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ความไว้วางใจยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนเรา กล้าทำในสิ่งต่างๆค่ะ ทั้งที่สิ่งนั้นไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แต่ก็เกิดความมั่นใจ
อืม
และเชื่อใจกับสิ่งที่จะทำนะคะ
ครับ
จึงทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จกับงานใหม่ๆค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับหน่วยงานและสังคมมากมายต่อไปนะคะ
อืม
แต่ถ้าปราศจากความไว้วางใจนะคะ ก็จะไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะทำอะไร
อืม
ก็ไม่เกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตและสังคมค่ะคุณนนทัศน์
ครับคุณผู้ฟังครับกำลังสนุกและน่าติดตามเลยใช่ไหมครับเวลาของรายการเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับให้เรากลับไปฟังน้องๆกันว่าพวกเขาคิดว่าความไว้วางใจสำคัญและเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตหรือไม่อย่างไรพร้อมฟังประสบการณ์จากน้องๆในเรื่องนี้ด้วยนะครับในช่วงเสียงแห่งความคิดครับ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
การไว้วางใจเนี่ยนะคะมันสำคัญต่อชีวิตเรา เพราะว่าทั้งเรื่องการเรียนการทำงาน การทำงานเป็นทีมเนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีความไว้วางใจต่อกันในการช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะ หนูก็เคยเจอมานะคะ เป็นแบบที่เรียนนะคะแบบกลุ่ม หนูคิดว่าแบบเขาคงแบบไว้วางใจหนู เขาถึงเลือกให้หนูไปอยู่ในกลุ่ม แต่พอได้ทำงานจริงๆ หนูก็ถามเขาตลอดว่าแบบมีงานอะไรให้หนูทำไหมนู่นนี่นั่นหนูก็ถามไปแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีแล้วผลสุดท้ายเขาก็เหมือนตัดชื่อหนูออกเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้แบบเสียความไว้วางใจค่ะ
ครับ ความไว้วางใจจำเป็นมากครับในการใช้ชีวิต ถ้าหากว่าเรามีความไว้วางใจ คนรอบตัวเราก็จะเชื่อถือในตัวเราครับ แต่ถ้าหากเราไม่มีความไว้วางใจ คนอื่นก็จะมองเราแบบว่าไม่มีความรับผิดชอบนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราไม่มีความไว้วางใจแล้วก็การเชื่อถือทำให้เราเป็นคนแบบไม่น่าเชื่อถือครับ และถ้าหากว่าจะทำให้คนอื่นมองเราว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีความน่าเชื่อถือ เคยเจอกับตัวเองมาก่อนครับ เคยไว้วางใจเพื่อนคนหนึ่งมากๆครับ แต่พอเราไปบอกเขาแล้วเขาก็ไม่ฟังเราเลย ก็เลยเลือกที่จะไม่พูดดีกว่า
การไว้วางใจนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะต้องมีความไว้ใจกันในการทำงานร่วมกันการใช้ชีวิตร่วมกันหลายๆอย่างแบบว่าแต่งตั้งหัวหน้าหัวหน้าทีมหัวหน้าห้องอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบมีความไว้วางใจเขาว่าเขาจะสามารถรับผิดชอบงานที่เขาได้รับมอบหมายได้แล้วก็ต้องวางใจถ้าเราวางใจแล้วเขาก็จะแบบรับผิดชอบได้ดี
ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับเพื่อนมากกว่าที่แบบว่าบางทีเราอยู่กับเพื่อนเราก็ต้องไว้ใจเขาแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าบางอย่างเราก็ต้องไว้ใจเพื่อที่จะอยู่กันได้อาจจะเป็นแบบรูมเมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่ต้องไว้ใจเขาทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้สงสัยเขาไปทุกเรื่องเหมือนกับว่าพอเราอยู่กันไปเราไว้ใจกันบางทีเขาก็รู้ว่าเออเราเก็บอะไรไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยมีอะไรหายมันก็คือเราก็ไว้ใจเขาเขาก็ไว้ใจเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
คุณผู้ฟังได้ฟังความคิดเห็นและประสบการณ์จากน้องๆกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความไว้วางใจนะครับคุณผู้ฟังล่ะครับมีทัศนคติและประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างเขียนจดหมายหรือว่าส่งอีเมลมาพูดคุยกับเราได้นะครับหรือสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานของเราได้ทีมงานเสียงสันติรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับให้เราไปฟังกันดีกว่าครับว่าพระธรรมสุภาษิตวันนี้บอกอะไรกับเราบ้างในช่วง Proverb of the Day ครับ
ช่วง Proverbs of the Day.
เราได้สอนเจ้าในเรื่องทางปัญญาแล้ว เราได้นำเจ้าในวิถีของความเที่ยงธรรม เมื่อเจ้าเดิน ย่างเท้าของเจ้าจะไม่ถูกขัดขวาง และถ้าเจ้าวิ่ง เจ้าจะไม่สะดุด จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสอง
เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับคุณผู้ฟังผมขอให้ดอกเตอร์จริยาช่วยสรุปสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้ให้กับคุณผู้ฟังด้วยครับอาจารย์ครับ
คุณผู้ฟังคะ ความไว้วางใจก็คือความเชื่อที่คนใดคนหนึ่งได้มีให้กับผู้อื่น ว่าคนคนนั้นจะซื่อสัตย์ต่อเขาไม่ทำร้ายหรือเอาเปรียบเขาค่ะ
อืม
เป็นปัจจัยพื้นฐานที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันค่ะ
ครับ
การที่คนเราจะไว้วางใจหรือเชื่อใจใครนั้นนะคะ คุณผู้ฟังมีองค์ประกอบสองอย่างที่สรุปไปแล้วนะคะ ก็คือความรู้ความสามารถในสิ่งที่ทำและอันที่สองก็ต้องเป็นคนดีค่ะ
ครับ
เราต้องมีทั้งสองอย่าง ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าบางคนมีความรู้ความสามารถแต่นิสัยไม่ดี
อืม
เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ทำสิ่งต่างๆเพื่อประโยชน์ของตนหรือพวกพ้องของตนเท่านั้น ไม่ได้มีความซื่อสัตย์ยุติธรรม ก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นเชื่อใจได้อย่างแท้จริงค่ะ
ครับ
หรือบางคนเป็นคนดี แต่ไม่มีความรู้ความสามารถในสิ่งที่ทำ ก็ทำให้คนไม่เชื่อถือในความสามารถของเขา
อืม
ก็ทำให้คนนั้นรู้สึกมีปมด้อย และถ้าเขาไม่สามารถทำใจยอมรับได้ ก็จะเป็นที่มาของปัญหาสัมพันธภาพของกันและกันค่ะ
ครับ
หรือการทำงานนะคะในที่สุด เชื่อว่าการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและด้วยปัญญา จะทำให้เราเป็นคนหนึ่งค่ะคุณผู้ฟัง ที่มีคุณลักษณะที่มีผู้คนมากมายให้ความไว้วางใจ หรือไว้เนื้อเชื่อใจในเราค่ะ
คุณผู้ฟังครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข้อคิดของดอกเตอร์จริยาที่นำมาแบ่งปันให้กับเราในวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับคุณผู้ฟังสามารถพบกับดอกเตอร์จริยาได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับซึ่งวันนี้อาจารย์คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนก็สวัสดีและขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนนทัศน์และก็ขอบคุณคุณนนทัศน์ด้วยนะคะ ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ
คุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญา รายการที่เป็นเสียงที่จะทำให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายและเต็มล้นไปด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับมีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับซึ่งดอกเตอร์จริยาสอนมยุราก็พร้อมที่จะตอบทุกคำถามที่คุณผู้ฟังเขียนเข้ามาและทางทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติก็ยังมีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับและของที่ระลึกที่น่ารักน่ารักส่งกลับไปให้คุณฟังด้วยนะครับสามารถเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะครับหรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือท่านสะดวกโทรศัพท์มาหาเราก็ได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเสียงแห่งปัญญาแล้วนะครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฉันเคยหายใจ ด้วยความว่างเปล่า ทุกวัน เฝ้ารอสักคน จะมากอดฉัน ที่หัวใจ เพราะชีวิตนี้ไม่เคยต้องการ มากมาย แค่คนที่รักจริงใจ กับฉัน ก็เกินพอ และมันดีเพียงใด ที่ได้พบเธอเธอคือกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกัน ที่วันนั้นฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป เพื่อนที่แสนดีคือเธอ ที่อยู่ ไม่ไกล แค่มองที่เธอไม่กลัววันไหน ที่ต้องเจอ ที่ยังหายใจ ได้มีทุกอย่าง เพราะเธอ ซึ้งใจในรักที่เธอให้ฉัน ทุกๆวัน และมันดีเพียงใด ที่ได้พบเธอเธอคือกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกัน